ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ ทีนี้จากบทเรียนก่อนๆเราได้วาดรูปกันไปแล้ว เราได้เซฟไฟล์กันไปแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้สอนการเอารูปออกไปใช้นะครับ การเซฟเป็นรูปกับการเซฟไฟล์ต่างกันยังไงนะ การเซฟไฟล์ก็คือการเซฟ Illustrator เพื่อเปิดออกมาเป็น Illustrator ให้เราทำต่อ แต่การเซฟรูปก็คือการเซฟออกไปเป็น JPEG เป็น PNG เพื่อเอาภาพนั้นๆ หรือเอาภาพที่เราวาดไปใช้งาน วิธีก็คือให้เราถ้าสมมุติว่าใครมีรูปอยู่ใน Artboard อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเซฟเลย แต่ถ้ายังไม่มีลองสร้างสี่เหลี่ยมวงกลมหรืออะไรก็ได้ ให้มันอยู่ใน Artboard ของเรานะครับ วิธีการก็คือไปที่ไฟล์ วิธีแรกก็คือไฟล์ Export นะครับ แล้วก็ที่ผมจะสอนอันแรกก็คือ Save for Web Save for Web จะเป็นวิธีที่สะดวกที่สุด แล้วก็เราสามารถมาเช็คหน้าต่างของงานที่เราจะออกไปว่าหน้าตาเป็นยังไงได้นะครับ แล้วก็มาเลือกนามสกุลได้เลยจากตรงนี้นะ มันก็จะได้ GIF ได้ JPEG ได้ PNG สำหรับ JPEG ก็เป็นไฟล์ที่มีพื้นหลังสีขาว สำหรับใครที่อยากได้เป็นพื้นหลังโปร่งใสก็ให้เลือกเป็น PNG นะครับ แล้วก็มาติ๊กตรง Transparency เราจะได้รูปที่เป็นพื้นหลังใสโปร่งใสไปใช้งาน โอเค เดี๋ยวผมจะเซฟเป็น PNG ให้ดูก่อน 1 รูปแล้วกัน เสร็จแล้วเซตค่าเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็น sizing นะ เราสามารถกรอกไซส์ใหม่ได้เลยจากหน้าต่างตรงนี้ก็ได้ ผมให้มันเล็กหน่อยแล้วกันอ่ะ 800 เลย แล้วเราก็เซฟได้จากตรงนี้เลย Layer PNG นะ ผมตั้งชื่อว่า Layer PNG แล้วก็ไว้ที่ Desktop โอเค เดี๋ยวเราไปดูไฟล์กันว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่เห็นไหม จะเห็นว่าตัว PNG มันจะไม่มีพื้นหลังนะ แต่ว่าที่มันขึ้นเทาๆแบบนี้ มันเป็น Display ของ Mac เดี๋ยวผมลองลากเข้าไปในโปรแกรมให้ดูอีกครั้งก็ได้ เห็นไหม มันจะไม่มีพื้นหลังนะครับ อันนี้คือ PNG ทีนี้ JPEG ล่ะ Save for Web เป็น JPEG นะ ขนาด 800 คูณ 600 โอเค ก็ save layer JPEG ที่ desktop อะไรอะไรก็ desktop นะครับ จะเห็นว่า มันจะมีพื้นหลังสีขาว อันนี้คือ ข้อแตกต่างในการเซฟเป็น JPEG กับ PNG แล้วก็มีเรื่องของความละเอียดของสีนะครับ อันนี้มันค่อนข้างลึกไปหาอ่านกันได้เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าวาดรูป เราจำแค่ JPEG กับ PNG ก็ได้ เราไม่ได้ใช้งานอะไรที่มันหนักไปกว่านี้นะ โอเค นั่นคือวิธีแรกสำหรับการ Export ไฟล์ วิธีที่ 2 เราเป็น มาที่ Export เหมือนเดิมนะครับ ไฟล์ Export แล้วก็ Export as เราเลือกเป็น Desktop วิธีนี้เราจะไม่เห็น Preview ก่อนที่เราจะเซฟนะ แล้วเราสามารถเลือกนามสกุลได้จากตัว Format นะครับ ติ๊กที่ Use Artboard ตอนนี้ที่ผมสอนจะมีแค่ Artboard เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกที่ All หรือว่า Range ก็ได้นะ ผมเลือกที่ Range ตลอดเพราะว่าด้วยความเคยชิน แล้วก็อยากจะเซตว่าไม่ให้ Export ใน Artboard ที่ผิดนะครับ เวลาที่มันมีหลาย Artboard เนี่ย อยากจะ Export Artboard ไหนให้เราใส่เลข Artboard นั้น โอเค เดี๋ยวงง แต่ว่าเดี๋ยวมีบทเรียนที่สอนหลายๆ Artboard นะครับ อันนี้มี Artboard เดียวเลือกเป็น 1 เนาะ ที่ Desktop ตั้งชื่อว่า Layer เป็นไฟล์ JPEG มันก็ปรับโหมดสีได้นะครับ ก็การประมวลผลความละเอียด ส่วนตัว นี้ก็ให้เลือกเป็น Art Optimize นะครับ ภาพจะมีความชัดกว่า โอเคนะครับ ไปดูกัน นี่ได้ผลลัพธ์เหมือนกัน แต่ไฟล์ที่ได้จากวิธีการ Export แบบนี้จะชัดกว่า ซึ่งถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราไม่ได้แบบซูมเข้าไปแบบระดับแบบลึกมากๆ ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว เราก็สามารถใช้วิธีการ Save for Web ได้เหมือนกัน ส่วนตัวผมชอบวิธีการ Save for Web มากกว่า เมื่อกี้ Export as อย่าลืมว่าเราปรับเป็น PNG ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ Use Artboard ใส่ 1 Desktop มันก็เลือกเป็น Transparent ได้ นะครับ แล้วก็สามารถเลือกสี background ได้ด้วย วิธี Export แบบนี้ ปรับเป็น Art Optimize โอเค ไปดูกัน นี่ก็ได้ PNG มันได้ผลลัพธ์เหมือนกันครับ ต่างกันที่ความละเอียด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือขนาดไฟล์ด้วยนะ วิธีการ Save for Web มันเล็กกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นการ Save for Web มันค่อนข้างดีกว่า แล้วก็จะอัปโหลด จะส่ง จะทำนู่นเนี่ยมันไวกว่าด้วยขนาดไฟล์ที่มันเล็กกว่ามาก โอเค แล้วก็มันมีตัว Export อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Export for Screen ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เลยเหมือนกัน อันนี้เป็นการ Export แบบหลายๆสกรีน เป็นการ Export สำหรับหน้าเว็บไซต์สำหรับแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ ซึ่งจริงๆผมก็ใช้วิธีการ Export ใน 2 วิธีแรกเหมือนกัน ไม่ได้มาเซตตรงนี้นะครับ นี่ใครอยากลองดูก็ลองได้ โอเคครับสำหรับงานเราก็สามารถ Export ได้แล้วจากวิธีที่ผมสอนไป อย่างที่บอกว่าผมแนะนำเป็น Save for Web มากกว่าในการทำงาน แต่ว่าในการส่งให้ลูกค้าเราอาจจะ Export แบบที่ไม่ใช่ Save for Web เพื่อให้ลูกค้าได้ภาพคุณภาพที่ดีที่สุด โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้